สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป อ่า เกี่ยวกับ ความรู้สึกในการ นั่งขับเจ้าล็อกสองสี่ศูนย์นะครับ หลังจากที่ อ่าวางหัวมานะครับ นี่จะนี้จะเป็นหัวนอกนะครับ อ่า ก็ ความรู้สึกนะครับ ก็คือว่ามันนิ่ม คนนั่งขับเนี่ยรู้สึกว่านิ่มกว่าเดิมเยอะเลยครับ ถามว่า เอ้ย มันเกี่ยวไหมกับวางหัว ก็ไม่รู้นะครับ แต่มันรู้สึกได้ว่ามันนิ่มนะครับ เพราะว่าเบาะที่ผมนั่งเนี่ย มันเป็นเบาะ เขาเรียกว่าเบาะโช้คเนาะ <laughs> เบาะ เบาะโช้ค แต่ถ้าเบาะเดิมมันไม่ใช่ไง อ่า อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันนิ่มนี่หว่าเนี่ย คนขับก็รู้สึกว่านิ่มนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ในเรือนไมล์ มันใช้ได้ทุกอย่างไหมนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ อ่า ทุกคนมาดูกันเด้อ เรือนไมล์หัวเก๋งคันนี้ มันใช้ได้ทุกตัวไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ครับ นี่คือเรือนไมล์นะครับ ใช้ได้ทั้งหมด นี่ความเร็วนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ ห้าสิบห้า วัดรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ นี่ครับ เกจความร้อน ความร้อนตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะ น้ำมัน น้ำมันก็ใช้ได้ครับ เติมไปเมื่อกี้พันหนึ่ง เกจลม ตัวไมล์ตัวนี้นะครับ จะเป็นไมล์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งผม สั่งมาจาก Shopee นะครับ อ่า นี่เป็นไมล์ไฟฟ้านะ ถ้าไมล์ของเดิมมันจริงๆมันจะมี ของเดิมอ่ะ ถ้าของเดิมติดลบมันจะเป็นสายมาจิ้มที่หัวบนหัวเนาะ แต่ว่าหัวคันนี้อ่ะ หัวคันนี้อ่ะ เดี๋ยวดิ อ่า หัวคันนี้มันเป็นไมล์ เป็น เอ๊ะ ไมล์ไฟฟ้า เนี่ยก็ใช่นะ ก็โตมาเนี่ย ก็เป็นไมล์ไฟฟ้านะ ช่างเก่ง ต่อปลั๊กสวิตช์ไฟมานะครับ เนี่ย ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แปดร้อยเก้าสิบบาท เนี่ย สั่งมาจาก อ่า Shopee นะครับ ใช้ได้เห็นไหม ผมว่าความเร็วมันก็ ไม่เพี้ยนกันเท่าไหร่นะ ดูดูความเร็ว ตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ลักษณะที่ผมกะก็อยู่ประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า นี่แหละ ก็ไม่ถือว่าหลอก ไม่ถือว่าหลอกกันมากมายนะครับ อืม ประมาณนี้เลย ดูกระจกมองข้างหลัง เห็นไหมอ่ะ หัวมันใหญ่ มันสมกับกระบะมากเลย เห็นไหม โน่น มองง่ายเลยครับ ขับดีครับนิ่งดี เกียร์ก็เข้าง่ายมาก อุ้ยเกียร์นี้ต้องบอกเลยว่าเข้าง่ายมากเลยนะครับสุดจัดเลย มันเป็นน่าจะเป็นกับคันคันเกียร์นี้หรือเปล่าของเดิมมันจะเข้าฝืดๆหน่อยแต่ตัวนี้เข้าง่ายมากปลุยปลุยปลุยเลยอ่ะ โอ้โหแจ๋วเลย ไม่ผิดหวังเลยที่วางหัวนี้นะครับ ภายในก็ดูกว้างขวางครับเนี่ย ดูภายในสวย อ้าวเฮ้ย จะไปก่อนแล้วเนี่ยป้ายภาษีนี่ ข้างในกระจกยังไม่ได้ล้าง กระจกก็แตกอีกเอาแต่คันเร่งออกจะ คันเร่งออกเหมือนจะ เหยียบแบบ ไม่นิ่มเท่าไหร่นะครับคันเร่งอาจจะขัดขัดนิดนึงเนี่ย ธรรมดาเนาะสายคันเร่งราคาสามร้อยห้าสิบบาท โดยรวมก็ขับดีครับ นี่ ตัวนี้ไม่กล้าวิ่งเร็วครับเพราะว่า ไม่ได้ใส่กรองอากาศครับอันนี้มันดูดสดเลยนะตอนเนี้ย อันตรายมากเลย แต่วิ่งบนถนนลาดยางไม่เท่าไหร่ เอาไปติดตั้งกรองอากาศแล้วก็ไปติดตั้งกันชนหน้าแหละครับ แล้วก็ ไปใส่สายดึงดัมเนี่ยตรงนี้ เอาเบรกมือนี่แหละดึงดัมเนี่ย เราน้อยขับรถ ตามข้างหลังครับ โน่นขับฟอร์ด เมื่อเช้าบอกเรา ขับฟอร์ดตามหลังพี่อุ้ยหน้านี่ดูแบบ หน้าดูเปลี่ยนไปเลยอ่ะ เฮ้ยเราไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่พาไปทางลัด เพราะว่าเราเขา เขาขับอะขับได้แต่เขาจะกลัวไปที่แบบรถเยอะๆเขาจะตื่นหน่อยนะครับตื่นเต้นหน่อยนะ แต่นี่ผมจะพาไปทางลัดครับเดี๋ยวไปออกตรงแถวๆหน้าอำเภอ แล้วก็ขึ้นถนนใหญ่แล้วก็ยูเทิร์นกลับมา เขาจะได้ไม่ตื่นรถเยอะนะครับ อยากทำให้มันเสร็จ เรียบร้อยนะครับ โอ้เหลือเดิน เหลือต่อไฟข้างบนนะนะไฟ ห้อยอยู่นะน้องแนงน้องแนงนั่นนะ พี่กิ่งไม่ได้ต่อให้ครับเดี๋ยวค่อยไปไล่ต่อที่ร้านให้เขาต่อให้ ก็ถือว่านิ่มดีนะ แต่พวงมาลัยยังเบี้ยวนิดหนึ่งนะนี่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  ต้องปรับอีกนิดหนึ่ง เนี่ย ขนาดนี้ถือว่าเบี้ยวไหมเนี่ย ลมจามแล้ว ผมว่ามันเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับนิดเดียว ต้องปรับตั้งใหม่ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้เขาจะมาดูกระบะดำด้วยเนี่ย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม